ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดดอนขนากครับเพื่อนๆครับพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศนะครับ ที่วัดดอนขนากนะครับเพื่อนๆครับ มาสักการะขอพร พระนะครับหลวงพ่อพุทธสหิงในโบสถ์แล้วนะครับผมก็เลยเดินมาที่ ลานพญานาคนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆข้ามฝั่งนู้นนะครับ ไป ชมนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินข้ามไปฝั่งพญานาคนะครับ เมื่อสักครู่นี้นั่งพักนะครับที่ สวนนั่งเล่นนะครับเพื่อนๆครับ อยู่ฝั่งตรงข้าม ตอนนี้กำลังจะเดินไปนะครับเพื่อนๆ สวนอาหารร่มรื่นดีครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆท่านใดนะครับ มีโอกาสมาได้นะครับ ที่วัดดอนขนากนะครับเพื่อนๆครับ บรรยากาศสวยงามมากนะครับ ที่ สวนนั่งเล่นนั่งพักผ่อนนะครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ เดิน ระหว่างเดินไปที่ลานพญานาคนะครับ เพื่อนๆมาเที่ยวกันได้นะครับ ถ้ามีเด็กๆนี่เด็กๆชอบเลยนะครับ เพื่อนๆครับ นี่นะครับ ทางวัดได้จัดไว้สวยงามมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆครับ คนเริ่มมากันแล้วนะครับ เพื่อนๆครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะเข้าไป ฝั่งกันนู้นแล้วนะครับ เพื่อนๆครับต้อง ลอดใต้ฟักทองนะครับ เพื่อนๆ เข้ามาแล้วนะครับ นี่นะครับ ภายในฟักทองครับเพื่อนๆครับ แล้วก็ ลอดฟักทองออกไปนะครับ ไปที่ลาน นี่นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เดินลงมาแล้วนะครับ ที่จะข้ามไปสักการะนะครับ พระนอนองค์ใหญ่นะครับ แล้วก็ พญานาคนะครับ ปู่พญานาคครับเพื่อนๆ ชมบรรยากาศมาเรื่อยๆเลยนะครับ เพื่อนๆครับ นี่นะครับ ใกล้จะถึงแล้วครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายบ่ายนะครับ คนก็เริ่ม มาสักการะมาทำบุญกัน พอสมควรนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับมีป่าด้วยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับทางขึ้น ไปสักการะพระนอนองค์ใหญ่นะครับเพื่อนๆครับ สวยงามมากๆนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมกำลังจะพาเดินไปที่องค์พญานาคนะครับ ปู่พญานาคนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ทางเดินลอดถ้ำนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้เดินเข้าไปนะครับเพื่อนๆครับพาเพื่อนๆชม รอบนอกก่อนนะครับ นี่นะครับสวยงามมากๆนะครับ คาถาบูชาพระปู่นาคราชนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปชมในถ้ำนะครับ นี่นะครับ เดินทางเข้าเดินเข้าถ้ำนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นคลิปนี้นะครับ ขอพรได้นะครับเพื่อนๆครับ สวยงามมากๆนะครับเพื่อนๆครับมาสักการะกราบไหว้ขอพรกันได้นะครับเพื่อนๆครับ ผมขอจบคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆครับ